ตายแล้ว ว้าย หน้าต้องมาไข่ตา หน้าต้องมาไข่ตา หน้าต้องมาไข่ตา
ดูอะไร ดูอะไรดูอะไร
ตัว
มันแข็งแรงนะ
ไม่ว่าที่
ว่าเหมือนกันว่า
ตัด วันนี้ลูกค้าเยอะนะ
ครับ แล้วก็ร้านอีกร้านหนึ่งเขาไป
ก็ปิดใช่ไหม
ปิดเขาไป ทำบุญลพบุรี ไปกับเจ๊ใจ
อืม อืม
ก็เลยเหมือนกับมากคนมาก
ตรงนี้ขับลงผ่านไปด้วย
นะ แกเคยไปนู่น
ลพบุรี
แกครับแกไปทุกปีเลยไงเนี่ย
สมือนี้ถ้าบ่มีงานศพหรือว่างานบวชงานแต่ง บ้านเราอยู่สระบุรีเด้อ
โอ้อยู่สระบุรี
อืม ถ้าบ่มีงานศพงานแต่งบ่ได้ไปหรอก
อืม อำเภออะไรครับ
อำเภอหนองแค
อะไรนะ
หนองแค
หนองแค
อืม
มองนึกว่ามันอยู่สระบุรีไม่ใช่
อืมเลยสระบุรีไป
โอ้
14 กิโล
ลพบุรีเนี่ยอำเภอหนองแคก็มีเนาะ
นี่อำเภอหนองแค
อืม
บ้านเราก็ ห่างจากวัดหลวงพ่อรวยไปก็19 กิโล
โอ้
เดี๋ยวมาได้ลูกเขยอยู่นี่เรามาซื้อที่ซื้อทางอยู่นี่
ผม อืมอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านสังเงิน
โอ้จากนั้นได้ลูกเขยก็นี่
ได้ลูกเขยบ้านสังเงิน
โอ้ก็เลยมาซื้อที่ซื้อทางก็นี่
เออซื้อที่
มาปลูกบ้านอยู่นี่นี่
เออปลูกบ้านเลยแหละ
โอ้มาอยู่นานแล้วนี่ครับ
โอ้จะ10 ปีแล้ว
อืม ที่ทางมีไหมล่ะลพบุรีก็นน
สระบุรีนะมีอยู่
เออ
แล้วก็ ลูกก็อยู่ที่พุทธนะ
โอ้
คนเกษียณแล้วก็มาอยู่นี่แล้ว
ครับ
อยู่นี่แหละ
แต่ก่อน ไอ้รับราชการอะไรครับ
นะรอได้รับประกาศแล้วไป ทำงานธรรมดาแล้วนี่แหละ
อืม
โรงงาน
ก็สบายดีอยู่หรือว่ามาอยู่ทางนี้
ก็สบายดีอยู่นะ
ก็น้ำไม่ท่วม
มันก็ท่วมอยู่ทั้ง แต่เราไม่ให้นะสาธุให้เขาดิ
เออ ลูกเขยทำอะไรลูกเขย
ไม่ใช่ไปนอกกันนะ
ไปนอกอืมได้หลานจะคนแล้ว
ฮะ
ได้หลานจะคนแล้ว
นี่สองคนนี่ คนน้อยมันก็อยู่นี่เด็กมาทำไง
โอ้
เลี้ยงตั้งแต่ออกโรงพยาบาลนู้นแหละ
ครับ ไปประเทศไหน
ไต้หวันเนี่ย
โอ้ไต้หวัน ไปได้หลายปีแล้ววะ
ได้หลายแล้ว ไปก็มาอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาไป
อืม ลูกเขยไม่มีไรมีนานี่
นี่เขาก็มีอยู่
อืม
แต่เราก็ทำมาไหวแล้ว
ให้เขาเช่านี่หรือ
ให้คนอื่นมาทำไง
เออ
แบ่งเข้ากัน ออกค่าปุ๋ยไปคนละครึ่งไป
อืม อืม เท่าไรแล้วอายุเดือนนี้นะ
64
อืม
อันนี้ก็ตายกันด้วยกันในบ้านทางนั้น อันนี้ตายสอง
วันนี้ก็ตะเงินน่ะ เป็นโรคอะไร
ฉลาดเนี่ยอะไรเนี่ย
โรคคนชรา อืม แต่ละบ้านก็ตายดีพอสมควรเนาะ ไม่ว่าบ้านไหนแถวบ้านผมก็คือกัน
งวดที่แล้วนี่ก็ งวดที่แล้วแล้วก็สองหรือสามพวกนั้น
อืม ไม่ชนะหาเงินค่าฌาปนกิจอะเนาะ
มัน มาเจ้าอยู่ไหนนะ
ผมอยู่ลำเบมากครับ
อ๋อ แล้วไปมาเขาก็แต่ก่อนเขาไปซื้อที่ไว้กันเนี่ย
โอ้
อยู่
ขายยัง
บ้านหนองไห
หนองไห้อ๋อ
หายแล้ว
อืม
ตอนแรกว่าจะไปอยู่กูแล้ว
เออเดี๋ยวนั้นมันก็ทำตนาเนาะทั้งนั้น
ว่าเราก็สมบุกสมบันเหมือนกันนะ
<laughs> ไปหลายที่เลย
คอยแถลงนี่ก็มีมูอยู่
อ๋อ
นามสกุลพุทธไทยสงฆ์กันพูดแต่กันหมดแล้ว
มีแต่พุทธสงฆ์แถวนั้นฝั่งนั้นเนาะ แต่แถวจักราชก็กระโทกอะไรไปกันนะ
นั้นก็โทกล้วนก็โทกกันอย่างนี้ แน่นก็โทกกันอย่างนี้
ก็บ่งบอกว่าผู้มีลำเนาอยู่แถวไหน เป็นเอกลักษณ์ ไปอยู่ภาคไหนก็รู้ว่าเออคนนี้มาจากทางนั้นทางนี้
แต่ว่าไอ้ กระโทกโชคใช้หรืออย่างนี้เนาะไอ้
ครับ
พวก กระโทกเนี่ยกระโทกนี่เยอะนะ
อืม
มันไอ้เงินเนี่ย
ถ้าพื้นเพมาจากแถวพี่ไม้ก็ออกพี่ไม้ไป
อืมอืม นะก็เลี้ยงลูกเขาแล้วก็มาอยู่นี่พอดีพ่อแม่มันทิ้งกันอีกโอ้ยตายตัว
อืม คนไหนคน
นี่อะไรคนที่ไปนอกนะ
ที่ไปนอก
แม่มันก็ไม่ได้ถั่วไหมนี่อีตัวน้อยๆนี่เขาเลี้ยงมา
โอ้
รถก็มีรถมันกระบะมันก็มี
ไปได้ผัวทางไหนละเนี่ย
หัวมันก็วนเวียนอยู่นี่แล้ว
อืม
อยากจะสูงซะเนาะ
อืม นี่ก็เลี้ยงหลานนะ
เลี้ยงหลานนี่คนนี้ที่มาอยู่นี่กันนี่อยู่ตัวนี้กัน ตั้งแต่เขามาอยู่หน้าเขาไปหับออกจากโรงพยาบาลมาเขาก็ทิ้งกันเลยนะ
โอ้ ทิ้งกันนานแล้วก็
นี่ตัว นี่นะนี่ตัวน้อยก็ได้ตัวใหญ่ตัว
อืม
ใหญ่อยู่ม.3เนี่ย
นี่ก็อยู่ก็หลานก็แม่บ้านนี่
แม่บ้านอยู่ปากช่อง
ปากช่อง
ยังบอกออกงาน
อ่ะ โอ้ทำงานอยู่ก็นู่น
บอกว่าเกษียณ
อืม
งาน โรงงานมันลึกเข้าไปนะ
โอ้ รอเอาประกันสังคมก่อน
เออ ก็ดีก็ใส่ ทุกวันนี้ก็ใส่กินจุ๊บแม่เนาะ
อืม ก็ดีอยู่มีคนหาอยู่ ก็พอได้เงินคนชราไปน้ำเนาะ
นั่นแหละ
ได้10,000ได้ก็เขาไหมล่ะ
ไหน
ได้งวดไหนงวด
งวดแรก
มันแรกเลยอืม มันก็พอได้ใช้พอได้
นั่นแหละได้สู่ลูกสุหลานดี
อันนี้ เออ เขาให้ก็ดีกว่าไม่ให้เนาะ
อืม นี่อย่างนี้เราก็ไม่ได้เดือดร้อนเราไม่ได้เป็นหนี้ใครนะ
ก็บ้านไม่ได้เช่า
อืม
เขาก็ไม่ได้ซื้อหาแตะกลับ
นั่นแหละ
แยกกันได้
มาที่ไหนให้น้องมาตักให้พี่มาตักก่อนได้รถ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
อืมเดี๋ยวนายมาขึ้นตรงนี้ไหน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเสียไม่ยาก
แยกก่อน มันแยก
เจ้าก็เบิ้งเหลืองนั่นนะตัวข้างหลังเจ้าน้ำไม่เรียกว่า
ใส่เสื้อแดง
เออ ออกโรงพยาบาลเรานะ
ๆอืม
ขี้จะเหนียวมา พี่มันอีกคนนึง
อืมพี่นี่โตแล้ว
พี่ อยู่ม.3แล้ว
อืมผู้ชายคือกัน
ใช่อันนี้ผู้หญิง
เออนี่ผู้หญิง อืม
มันจะมีมูไง
อืม อยู่ปไหน
นี่ป.3แล้ว
อยู่ป.3
ตั้งแต่อนุบาลอยู่แล้ว
อืมผู้หญิงจะคนก็ดี
เอาละเขาต้องโกนหนวดแล้ว
นะ
เขาต้องโกนหนวด
บ่ต้องคนมา
พอเลย
ครับ
มันไม่ยากเดียว
อ่าครับเรียบร้อยครับ
เออโอเคครับเออโอ้ย
<laughs>